ต้องใส่เสื้อไหมสีเดียวกับกล้วย
ค่ะ
รับจ้างพนักงานมาเลยเอามาใส่เสื้อคอกระเช้านุ่งโจงกระเบนนะใส่หมวกงอบขายกล้วยทับด้วยเหตุผลง่ายๆคือขายขนมไทยก็ต้องใส่ชุดไทย
เออ อืมแน่นอนต้องเป็นอย่างนี้เจ้าของไอเดียเก๋ๆนี้ก็คือคุณพี่ยอดรักมณีโชตินะคะหนุ่มเจ้าของธุรกิจขายทรายวัสดุก่อสร้างแต่ว่าอยากเปลี่ยนแนวมาขายขนมดีกว่าจะได้อ่อนหวานขึ้นเล็งเห็นว่าในพื้นที่เมืองสุราษฎร์ธานีมีการปลูกกล้วยที่ติดกับลำคลองอ่ะพี่ดอยหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่ากล้วยน้ำว้านั่นแหละมีรสชาติดีหวานไม่ฝาดแล้วก็ยังได้สนับสนุนพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกกล้วยในพื้นที่อีกทางหนึ่งด้วยจ้า
อ่ะ อ่ะ พี่ยอดรักบอกว่ากล้วยทับที่ร้านเนี่ยทำสดใหม่ทุกวันนะใช้กะทิสดนะเคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าวนะใส่ใบเตยใส่มะพร้าวอ่อนนะสูตรดั้งเดิมสมัยรุ่นคุณแม่เลยที่เห็นอยู่เนี่ยราคาชุดละสี่สิบบาทเขาบอกว่ามีคนสั่งไปขายที่ยินดีมาซื้อแฟรนไชส์เนี่ยพร้อมมากเลยตอนนี้อ่ะร้านกล้วยกล้วยบายยอดลานทรายนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาบอกว่าใกล้แยกในลึกเบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมอ่ะถ่ายภาพไว้เลยศูนย์
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หก เก้าค่ะ